สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ปูเป้ KRK Property ค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูห้องนะคะ ที่นิรันดร์ Residence หนึ่งนะคะ โดยในห้องนะคะก็จะเป็นห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร มีระเบียงด้านหลังนะคะ เป็นมีเฟอร์นะคะ มีที่นอนเตียงนอนนะคะ ตู้เสื้อผ้า มีพัดลมนะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ผ้าม่านค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังออกมานี่ ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ระเบียงก็กว้างอยู่นะคะ สำหรับซักผ้าหรือว่าซักล้างหรือว่าเอาไว้รีแลกซ์ชิลๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมีเหล็กดัดให้นะคะ อยู่ด้านหลังเพื่อความปลอดภัยนะคะ อันนี้จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะ แล้วก็หลอดไฟนะคะ อันนี้จะสมมติว่าเราดูจากตรงนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ห้องจะอยู่ชั้นสามนะคะ เราจะหันหน้า อันนี้ค่ะจะไม่ร้อนนะคะ ลมก็จะเข้านะคะ อันนี้มันจะออกหันหน้าตรงระเบียงค่ะ มันจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ตกเฉียง ตะวันออก เอ้ย ตะวันตก มันจะเฉียงเฉียงอะค่ะ ฉะนั้นก็จะไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เราจะอยู่ชั้นสามนะคะ ก็เผื่อว่าลูกค้าไม่ชอบชั้นสูงก็จะมีห้องที่มีอยู่ก็คือมีชั้นสามพร้อมนะคะ แอร์ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ thank you ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามา อันนี้เราเราก็จะมีโคมไฟไว้บนหัวนอนให้ด้วยนะคะ อ่า มานี่แล้วก็ข้างหน้าห้องนะคะ ข้างหน้าห้องเราก็จะมีเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ ให้อีกชั้นหนึ่งนะคะของประตูนะคะ นี่นะคะ ประตู ก็คือให้ล็อกสองชั้นเลย ล็อกตรงที่เหล็กดัดข้างนอก แล้วก็ล็อกตรงประตูนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็ security หลายชั้นนะคะ แล้วก็ข้างในห้องน้ำนะคะ ก็มีพัดลมดูดอากาศนะคะ เป็นอันนี้จะปูด้วยหินอ่อนนะคะ ปูด้วยหินอ่อนเลย แล้วก็มีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ อันนี้จะเห็นว่าถ้าสมมติเราเข้ามาในห้องน้ำนี่ก็จะใหญ่เลยนะคะ ก็จะไม่เล็กนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้ค่ะ อันนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นอ่าง เราเอาอ่างออกแล้วก็เราปูพื้นจะเป็นพื้น อ่า พื้นกระเบื้องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะเห็นไหม เห็นไหม นี่เราอยู่ตรงนี้นะ อันนี้พัดลมดูดอากาศนะคะ ก็จะใส่ดาวไลท์นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำหินอ่อนนะ ออกมา เดี๋ยวเรากลับด้านกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ ยี่สิบห้า ตารางเมตร มีแอร์ มีเฟอร์ให้ตามนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ลูกค้าอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าราคาขายเท่าไหร่นะคะ ราคาขายนะคะ อันนี้จะห้อง โอ้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ยี่สิบห้า ตาราง แล้วก็เนี้ยใกล้เมกะบางนาด้วยนะคะ แล้วก็ใกล้อีเกียนะคะ อยู่ตรงข้ามมหาลัยรามคำแหงสองนี่เองนะคะ ระเบียงก็มีให้นะคะ ไม่อึดอัดนะคะ ปกติห้องที่ ปกติอะห้องที่ที่เขาทำทำมาใหม่ๆเลยอะค่ะ ที่เป็นของโครงการที่ทำมาใหม่ๆ ปกติแล้วอะคือราคาของเขาอะจะหนึ่งล้านขึ้นไป หนึ่งล้านถึงสองล้านขึ้นไป ขนาดห้องก็ เริ่มต้นน่าจะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตารางเมตร อันนี้ให้ถึง ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มีระเบียง ใหญ่กว้างเหมือนกันนะคะ ก็ ต่อมานะคะจะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็จะมีที่นอนเตียงนอนให้ตามนี้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีพัดลมติดผนังให้ด้วยนะคะ มีโคมไฟนะคะ แล้วก็ อ่าเป็นติดแอร์ให้ด้วยนะคะ ก็มีรับประกัน แอร์ให้ถึง ห้า ปีเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ ขนาดห้อง ยี่สิบห้า ตารางนะคะ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ แม่ลมดูดอากาศ ห้องน้ำนี่ปูด้วย อันนี้เป็นหินอ่อนนะคะ หินอ่อนแล้วก็มีชักโครกให้นะคะ อันนี้ปูเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่นะคะ <laughs> อันนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามมหาลัยรามคำแหงสองนะคะ รามคำแหงสองซอยยี่สิบสาม รามคำแหงสองซอยยี่สิบสามแยกเจ็ดนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ อันนี้ค่ะ ก็ รอบๆนะคะ ก็จะมีตลาด มีห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็จะมี ถ้าใกล้ๆเลยก็จะมีร้านขายของ ข้างล่างตึกก็จะมีเกือบทุกตึกเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมัน เป็นย่านที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วฉะนั้นคือเราจะหาอาหารหรือว่าจะซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็หาได้ง่ายนะคะ ข้างล่างก็จะขายของกันตลอดนะคะ หรือว่าเราจะไปขยับไปหน่อยนึงนะคะ จะอยู่ที่ตลาด number one นะคะ เป็นตลาดสดนะคะ number one ถ้าเผื่อลูกค้าจะทำกับข้าวหรืออะไรนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ <laughs> ยังไม่พอ คือตอนเย็นๆนะคะ จะมีถนนคนเดินนะคะ เป็น เป็นตลาดนัดอะค่ะของ ขายของเต็มไปหมดเลย นอกจากจะมีตลาดสดแล้วยังมีตลาดนัดไนท์บาซ่าขายของกันเต็มแน่นเอียดนะคะ อยู่ตรงหน้ารามคำแหงนะคะ ตรงหน้ารามนะคะ เสร็จหน้ารามเสร็จปุ๊บเราขับออกไปนะคะ สมมติว่าเราออกไปนี่เลี้ยวขวานะคะ ก็จะ ถ้าลูกค้าอยากได้ feel ที่นั่งกินชิลๆแล้วก็ชิคๆนะคะ มันจะมีที่ที่หนึ่งคือเรียกว่าฟู้ดดี้ค่ะ ฟู้ดดี้เนี่ยก็เป็น เป็น สถานเป็นเป็นพื้นที่ที่เขา ก่อสร้างแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการนะคะ ที่เขา เซตขึ้นมาสำหรับร้านอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือขายอาหารกันเต็มหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นล็อกๆขายนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะไปวันนี้จะกินอะไรดีอ่ากินอะไรดีอะ <laughs> หลายอย่างนะคะ เป็นร้อยนะคะ เป็นร้อยเป็นพันนะคะ ไม่รู้ร้านเต็มไปหมดเลยนะคะ ก่อนนั้นก็จะเป็นร้านใหม่นะคะ ร้านใหม่ด้วย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็จะมีมินิมาร์ท มีขายของเต็มอะค่ะ ร้าน อ่า อาหาร ร้านเสริมสวย ร้านอะไรเยอะแยะตรงนั้นนะคะ แล้วออกไปอีกหน่อยนึงค่ะ จะตรงข้ามกับไทยวัสดุค่ะ ไทยวัสดุมีอะไรขายเอ่ย ไทยวัสดุนี่นะคะ ก็จะขายพวกของ ตกแต่งบ้าน หรือว่าเป็นของที่รีโนเวทบ้านเผื่อลูกค้า ซื้อห้องเลยใช่ไหม อยากได้ของใช้ อยากได้อื่นๆที่มาประดับตกแต่งห้องอีกนะคะ ก็ ซื้อตรงนั้นได้เลยนะคะ เป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ เป็นราคาที่ สามารถทุกคนสามารถซื้อแล้วก็สามารถนำมาตกแต่งบ้านได้นะคะ เดี๋ยวตอนที่เรายูเทิร์นนะคะ ตอนตอนที่เราขึ้นสะพานสมมติว่าเราออกออกมาจากทางรามแล้วใช่ไหมไปทางไปทางเมกะบางนา อันนั้นนะคะ ใกล้ๆไทยวัสดุก็จะมีเมกะบางนานะคะ เมกะบางนาอีเกียนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่เลย <laughs> อันนี้เราสามารถซื้อของใช้ต่างๆได้ตามสะดวกสบายเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้ก็ จะเดินทางง่ายค่ะ แล้วก็มีห้างเยอะค่ะ สมมติว่าวันเสาร์อาทิตย์ลูกค้าอยากจะไป อยากจะไปไหนดี ลูกค้าอยากจะไปจ็อกกิ้ง ออกกำลังกายที่สวนแห่งหนึ่งนะคะ อ่ะ ที่สวนนะ ในตรงแถวนี้ก็มีนะสวน แต่ตรงอยู่ในตลาด นัมเบอร์วัน นะคะ แต่อันนี้มันเผื่อมันจะเล็กไปใช่ไหม ลูกค้าอยากได้ใหญ่ๆ อยากได้วิ่งแบบจุใจ สิบกิโล ห้ากิโล สิบกิโลอย่างนี้ อ่ะ ขอแนะนำเลยไปที่สวนหลวงรเก้านะคะ ก็ไม่ไกลจากตรงนี้เหมือนกัน เราออกไปนะคะ หรือว่าออกจากนิรันดร์เรสซิเดนต์หนึ่งนะคะ ออกไปเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็ตรง แล้วก็ไปตามถนนนะคะ ตรงนี้ ตรง ตรงที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ห่างจาก ห่างจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ สวนหลวงรเก้านะคะ น่าจะ สองสาม กิโลนี่แหละ ใกล้มาก ก็คือขับรถน่าจะประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถจะวิ่งจ็อกกิ้งจากตรงนี้ไปที่สวนหลวงรเก้าได้เลย หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้นะคะ หรือว่ารถไปก็ได้ เพราะว่าตรงนั้นก็จะมีที่จอดรถอยู่เพียบนะคะ แล้วก็คนจะอยู่เยอะมากวันนั้น เมื่อวันที่ผ่านมาดิฉันก็ได้เป็นไลฟ์อยู่ที่นู่นนะคะ <laughs> ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงใช่ไหม ตรงนั้นคือ โอ้ย คนเยอะมาก มีต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งคนไทยนะคะ มีเอาลูกมาเอาหลานมานั่งกันเป็นกลุ่มๆ แต่ว่าเราก็ใส่แมสอะไรกันเนาะ แต่คือบางคนเขาก็ใส่แมสอยู่กันเป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ย ก็เว้นระยะห่างก็ไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าเขาอยู่กันด้วยกันเป็นกลุ่มนะ แต่ถ้าลูกค้าเดินสวนกันอะไรเงี้ยก็ต้องใส่แมสนิดนึงนะคะ ก็ เห็นไหมว่ามันคุ้มขนาดไหน ห้องนี้นะคะขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ มีแอร์ มีเฟอร์ให้เรียบร้อยก็คือ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สรุปราคานะคะ หนึ่งจุดสอง ล้านนะคะ ยังไม่ขาย หนึ่งจุดสอง ล้านไม่ขายนะคะ แถวนี้ขาย ล้านอัพไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าคือ ย่านเนี้ยค่ะ มันจะไม่มีแล้วนะ คอนโดที่ต่ำกว่าหนึ่งล้าน จะบอกไว้ให้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้ตรงแถวทางทางเข้ามาตรงรามใช่ไหม ลูกค้าเคยมาแถวนี้ คือจะเป็นป่า เป็นต้นไม้เรียงทั้งสองฝั่งนะคะ ตอนนั้นคือไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้สิ จะเห็นว่าหมู่บ้านโครงการนะคะ เขาเริ่มพัฒนาขยายขยายออกมาเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้แหละ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ดีแล้วก็เหมาะกับการลงทุนแล้วก็เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยราคามันต่ำกว่าหนึ่งล้าน นะคะ ต่ำกว่าหนึ่งล้านแล้วก็อะไรอีก เราสามารถผ่อนได้ยาวๆเลยถึง สามสิบสี่สิบ ปี ถ้าลูกค้าอายุยังน้อย ผ่อนไปเลยยาวๆนะคะ เดือนละเท่าไหร่ สองพัน กว่าบาทเองนะคะ แถวนี้ค่าเช่าเท่าไหร่ สามสี่พัน ห้าพัน นะคะ ฉะนั้นอันเนี้ย ถ้าลูกค้าจะกู้แบงก์อ่ะ ถ้าลูกค้าจะกู้แบงก์ก็แนะนำเลยนะคะ แต่อันเนี้ยราคายังไม่รู้ใช่ไหมมันเท่าไหร่ <laughs> มันต่ำกว่าหนึ่งล้านไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหม คือ อันนี้นะคะ ราคานะคะ หนึ่งจุดสอง ล้านไม่ขาย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ไม่ขายค่ะ แปดแสน แปดแสนหรือเปล่า ไม่ขายนะคะ ยังไม่จบนะ รอบๆเราเนี้ย รอบๆเราเนี้ย รอบๆตึกเนี้ย แล้วก็รอบๆบริเวณเนี้ย มันจะเป็นที่ที่เดียวเลยที่เหมาะกับการลงทุนและเหมาะสำหรับอยู่อยู่อาศัยด้วย ถ้าเหมาะกับการลงทุนคือเราซื้อมาเสร็จปุ๊บเราสามารถขายต่อได้เลยนะคะ หรือเมื่อว่าหรือว่าเราซื้อแล้วปล่อยปล่อยเช่าได้เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่หรือบ้านที่ที่บ้านโครงการที่เขาทำรอบๆแถวนี้ค่ะ คือราคาจะแพงไปเลยนะคะ จะราคาจะสาม สอง สาม สี่ ห้า ล้านไปหมดอัพจนถึง สิบ ยี่สิบ สามสิบ ล้านก็มีนะคะ เดี๋ยวถ้าดิฉันมีโอกาสจะได้พาเพื่อนๆไปดูนะคะ มันจะไม่ใกล้ไม่ไกลจาก เลค เขาเรียกว่าเลควิวอะไรสักอย่างนะคะ เป็นหมู่บ้านบ้านเดี่ยวอะค่ะ แล้วก็เป็นวิว ทะเลทะเลสาบนะคะ ก็คือไม่ไกลจากตรงนี้เลย อันนั้นขาย ยี่สิบสามสิบ ล้านนะ จะบอกให้ อันนั้นขาย ยี่สิบสามสิบ ล้าน แล้วก็รอบๆของเราเนี้ยก็คือ มีมีแต่รถหรูนะคะ แล้วก็มีบ้านหลัก ยี่สิบสามสิบ ล้านรอบๆเรานะคะ ก็คือฉะนั้นคนรวยก็อยู่ที่นี่นะคะ คนธรรมดาก็อยู่ด้วยกันนะคะ อย่างมีความสุขแล้วก็รอบๆเนี่ยก็ขายของกันตึ้มครบครันทุกอย่างไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยสัญจรมันมันจะไม่สะดวกหรือเปล่า คือมีทั้งรถเมล์นะคะ รถบัส อ่ะ รถเมล์รถบัสเหมือนกัน รถสองแถวนะคะ อันเนี้ยมันจะมีรถสองแถวที่วิ่งจากรามคำแหงสองนะคะ ไปทะลุถึงศรีนครินทร์เลย ลูกค้ารู้จักศรีนครินทร์ไหม ตรงห้างซีคอนนะคะ นะคะ ห้างซีคอนที่ทะลุไปอุดมสุข บี ที เอส อุดมสุขอะไรพวกนั้นน่ะ คือมันทะลุออกได้หลายทางนะคะ ฉะนั้นก็เลยว่าทำเลนี้เป็นทำเลที่ดีที่สุด และก็เราสามารถจับต้องได้นะตอนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าอีกหน่อยก็คือคงขายไม่ได้แล้วนะ ก็คือไม่มีห้อง ไม่มีห้องที่จะให้ลูกค้าซื้อแล้ว เพราะว่าบางห้องก็มีคนซื้อไปหมดแล้วนะคะ อันนี้นะคะ สรุปขายเท่าไหร่ แปดแสนก็ไม่ขายนะคะ เจ็ดแสน ไม่ขายค่ะ เจ็ดแสนก็ยังไม่ขายค่ะ ตอนนี้ราคาพิเศษสุดนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นเจ้าของห้องเองนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะไม่อยากผ่อนกับดิฉันก็ไปผ่อนกับทางแบงก์ก็ได้ เดี๋ยวดิฉัน เอาเอกสารยื่นแบงก์ให้นะคะ ก็ถ้า ห้องนี้นะคะ ราคานะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วตอนนี้พิเศษสุดค่ะ พิเศษนะตอนนี้นะ ราคาจะอยู่ที่ สี่สามเก้า ค่ะ สี่แสนเก้าหมื่น เอ่อ สี่สามเก้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจองนะคะ หนึ่งหมื่น ยื่นกู้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวปูเป้ยื่นเอกสารให้นะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะทราบผลนะ หรือว่าลูกค้าไม่อยาก จะกู้แบงก์ สมมติว่าลูกค้ามีภาระเยอะ หรือว่ากลัวว่าจะมี มี อ่า จะกู้ไม่ผ่าน หรือว่าจะไม่อยากจะมีบูโรนะคะ ขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็ผ่อนกับดิฉันก็ได้นะคะ โดยจอง สองหมื่น ทำสัญญา สามหมื่น ค่ะ แล้วก็จ่ายงวดแรกที่จะผ่อนนะคะ เราทำยาวไปถึง สิบ ปีนะคะ ลูกค้าจะโปะก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะ ก็ผ่อนสบายๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วเราเช่าอพาร์ตเมนต์แถวนี้นะ ยังไงก็ไม่ใช่ของเรา เราจ่ายให้เขาไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนก็ไม่ใช่ของเรานะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าเราเช่าเขาไง แต่อันเนี้ยคือเราเราซื้ออยู่เองแล้วนะคะ ตอนที่เราซื้อเนี่ย ลูกค้ารู้ไหมว่า เราสามารถขายได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเรา เราต้องโอนก่อน ไม่ใช่ว่าเราต้องจ่ายหมด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เสร็จแล้ว เราถึงจะขายได้นะ เราจะขายณตอนที่เราจองเลยก็ได้ เห็นไหม เราจะขาย ห้าแสน หกแสน ก็ได้ ก็คือเป็นเรื่อง ของ ความคิดเราว่าเราจะขายหรือว่าเราจะเก็บไว้อยู่เองนะคะ เห็นไหมวันดีขนาดไหนการที่เรามีห้องเป็นของตัวเอง แล้วก็เราปล่อยเช่าหรือว่าเราจะขายขายก็ได้กำไร ปล่อยเช่าก็ได้เสือนอนกินไง <laughs> ใช่ไหมเราก็ผ่อนแบงค์ไป สองพัน แล้วก็ผ่อนแบงค์สมมติว่าเราส่งผ่อนแบงค์ สองพัน นะคะ เราปล่อยเช่า สามพันห้าร้อย สี่พัน ยังไงก็ครึ่งนึงนะคะ ครึ่งนึงก็ให้แบงค์ไปอีกครึ่งนึงก็เป็นกำไรของเรานะคะ ฉะนั้นมันก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าอันนี้เป็นห้องของเราแล้วนะคะ ทั้งๆที่ว่าเรายังไม่ได้โอนกับโอนกรรมสิทธิ์ที่ที่ที่แบงค์นะคะ หรือว่า หรือว่าเรายังไม่ได้จ่ายเต็มให้แบงก์อ่ะ ก็คือตอนที่เรากู้อ่ะ เราสามารถปล่อยเช่าได้เลยณตอนนั้นได้เลยนะคะ เห็นไหมว่ามันดีขนาดไหนนะคะ ฉะนั้นนะคะ ตอนนี้มันไม่มีห้องแล้ว ตอนนี้มันมีแค่ไม่กี่ห้องเอง <laughs> ห้องที่ดิฉันขายอะค่ะ ก็จะเป็นห้องดิฉันเองนะคะ ก็ในห้องมันจะมีอะไรบ้างอ่ะ มีอะไรบ้าง มีแอร์นะคะ มีแอร์ยังไม่พอนะคะ เผื่ออยากจะประหยัด ฉันไม่อยากเปิดแอร์นะคะ ฉันเปิดพัดลมก็ได้ พัดลมก็เย็น เพราะว่าห้องอ่ะ มันจะไม่ร้อนเลย มันจะหันหน้าไปทางทิศใต้เฉียงๆหน่อยนะคะ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ชั้นสูงสุด มันจะอยู่ชั้นกลางๆประมาณชั้นสามนะคะ เผื่อเพื่อนๆชอบชั้นสามแล้วมันจะไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนไม่อับ เพราะว่ามันมีระเบียง ระเบียงนี่กว้างเลยนะคะ ระเบียงอย่างกว้างเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อมีลูกเล็กๆนะคะ กลัวว่าจะพัดตกเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือคอนโดที่เขาออกมาตอนนี้คือเขาไม่ได้มีเหล็กดัดให้นะ คอนโดสมัยตอนนี้คือเขาไม่ได้มีเหล็กดัดอะไรให้นะคะ ลูกค้าต้องไปใส่ทำเอง อันนี้คือใส่ให้หมดแล้วนะคะ มีทั้งเหล็กดัด ข้างล่างก็มีไอตัวบล็อกตรงนี้นะคะ ก็คือถ้ามีเด็กน้อยอ่ะก็คือได้เลย เราก็มีเหล็กดัดทั้งข้างหน้านะคะ ข้างหน้ายังไม่พอ ข้างหน้าห้องอีกนะคะ ข้างหน้าไม่พอ ไอ้ข้างหน้าห้อง ข้างหลังห้องก็ยังมีอีกนะคะ โอเคอาเฟอร์เนียแล้วก็เฟอร์นิเจอร์มีที่นอนเตียงนอนห้าฟุตนะคะห้าฟุตก็นอนได้สบายๆชิวๆสองคนสามคนกันลูกลูกน้อยอีกคนนึงอ่ะแล้วก็มีมีอะไร ตู้เสื้อผ้านะคะ พัดลมนะคะเผื่อเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยฉันซื้อห้องมาใหม่สมมติว่าฉันจะซื้อห้องมาล้านสองล้านอะแต่เขาไม่ได้มีอะไรให้ลูกค้าเลยไอแอร์ก็ไม่มีนะคะ ลูกค้าต้องไปผ่อนเอง อันนี้ลูกค้าไม่ต้องอะไรแล้วลูกค้าผ่อนกับแบงค์ทางเดียวเพราะว่ามันมีให้หมดแล้วนะคะ มีให้หมดแล้ว พัดลมดูดอากาศก็มีนะคะ ในห้องน้ำเผื่อว่ากลัวมันอับ ก็ดูดให้ออกเอง ดูดออกไปเองนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นปูเป็นเป็นพื้นหินอ่อนนะคะ ก็เป็นสไตล์นี้เลยอยู่ได้ค่ะทนทานนานมากนะคะ กระเบื้องก็อันนี้ก็จะปูกระเบื้องค่ะ ปูกระเบื้องทาสีนี่ทาสีใหม่นะคะ เป็นสีออกขาวนวลๆนะคะ ขาวนวลๆอืมก็ไม่ไม่ได้แบบขาวแบบขาวแบบเกินนะคะ อันนี้ก็เป็นขาวนวลๆก็ดูแล้วสบายตาค่ะ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ โทรนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ปูเป้นะคะ ชื่อปูเป้ KRK Property นะคะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไปก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปไลฟ์อีกห้องหนึ่งนะคะ จะเป็นชั้นสองห้องมุม อันนั้นก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ